ออกอากาศ ฮะ ดี ดี ก็ใส่ทุกอย่าง
ว้าวหวานครับ
เดี๋ยวไปใส่
ตัวนั้นขายไป400เองผมเสียดาย
ใส่กระทบ ก็ไปทำ
ก็นั่นแหละ
ชื่อเสียง
แล้วเขา
พอไหม
แล้วอร่อยผมอีกนิดก็ได้แล้วแต่พี่
ผมนี่ก็ที่นี่ไงต้องเป็นไอ้ดีแท้นี่ พอนี้อันนี้ผมจะขี้เพี้ยเฉยๆใส่นี่มันจะหวานนิดหน่อย หอมผักชี
เลือดสดดีเลย ซื้อดีซ้ำซ้ำซ้ำ ไอ้นั่นนี่ได้ปะ
ลูกซอง
สุดยอด
เลือด
ผักแพรวอะ
โอเค
ผมลืมใส่ผักแพรวเนี่ยต้ม
อืม หมักไว้ก่อนหมักไว้ก่อนสักพักหนึ่ง
นี่ อืม งูเงือมันกวนหมดกูทำคอกไว้นู่นแต่ก็จริงแต่ว่ารังมันรกไง มาเอาไปชุดนี้ไปไว้บ้านแล้วเดี๋ยวกูจะได้มาขังทับต่อ ฮะ อะไรนะ ไปจับดูนะโอ้โหกำลังแซะเอหลุดออกมาอีกแล้วน่ะ ขนไหม้ออกอีกแล้วน่ะ โอ้
แน่หน้าฝนมันเป็นไงไหน
โอเคโอเคเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกัน
แล้วหลัง อยู่ไหนอยู่บ้านเหรอ
ฮะ
อยู่บ้าน
เอออยู่บ้าน ก็ตามมาเขาทำไอ้เนี่ย
โอ้อยู่กับตะเกียง
มามามาลอยเลือด
เออ กลับ วันเสาร์กลับ โอ้ย
<laughs>
เอา เดี๋ยวเสาร์
โอเค โอเคเจอกันเพื่อน
เออ
มาแล้วเว้ย โอ้ย
อืม
แต่ตัวที่ให้อาซานไปมันดันไม่ทุบหลัง
เหรอ
อาซานบอกว่ามันลงล่าง วู้ อืม อร่อย อร่อย
อืม แล้วยีซี่ตันพอ ซี่ตัน
โอ้ลุยนาอีกแล้ว ทำอะไรเนี่ย
ได้ ได้ใช้
ฮะ
มีอะไร
ไม่มีอะไร คิดถึงคิดถึง ต้มเนื้อต้มเนื้อ ต้มเนื้อต้มเนื้อ เอา
เดี๋ยวเห็นก็นึกอยากกลับบ้านเลย
ฮะ เป็นอะไร ว้าว เนื้ออะไรนะ
ก็เนื้อไงเนื้อวัวนี่แหละ
วัวนะวัว
อ้าวเนื้อว่าเนื้อไอ้เนื้อแบ้
เอ้ยแม่แม่แม่อย่าพูดว่าแม่เลยเดี๋ยวตายอีก
มาไล่ต่อไม่ต่อ
ฮะ มาตีต่อ
มาไล่ต่อ
อ๋อ คู่ที่ตัวที่ให้นาซานไปตีชนะไปแล้วนะ
อ้าว นี่เจ็บขาไม่รู้เป็นไรสงสัยหมาสาบ
อ้าวชนะไปแล้วทุบหลัง ทุบดำเลยชนะทั้งสอง
อ้าวอ้าวอ้าว
ทุบดำเลย
เอาตัวไม่เก่งมั้งมัน
โอ้ยใครจะไปรู้ว่าตัวไหนมันเก่งไม่เก่งก็จับไปให้
ไงล่ะ
ไม่ได้ดูตัวไหนนั่นก็จับไปเลย ชนะไปแล้วหนึ่งตัว
ใครเอาไปโซน
อันนี้ใส่อะไรบ้างใส่น้ำจิ้ม
คนที่บ้าน
เอาเลย
ใส่กันเนี่ย
ลุงพรเขาซื้อผมไปแค่ 400เอง
โรยใส่น้ำจิ้มหน่อยเนี่ย
อ๋อคู่มันน่ะ
อ่า คือเขาไม่มีไก่เล่นไงพวกกันไง
นี่เจ็บขา
จะได้แบ่งให้เขาไป
เจ็บขาเนี่ย เจ็บขาไม่รู้เป็นไร
ที่เหลือก็มีคนเหมาไปหมดแล้ว
จักมาหลังนี่นะ
เลือดแดงดีจัง
เงี้ย กินยังกินยัง
อะไรนะครับ เอาเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เอาเหล้าขาวเหล้าขาว
เอาก็เดี๋ยวค่อยคุยกันทำงานก่อนทำงานก่อน
ต่อเหล้าขาวด้วย ต่อเหล้าขาว
<laughs> เล่นสางเล่นสาง
โอ้เล่นช้างตัวใหญ่เว้ย อยู่กับใคร
ก็แก๊งเดิมนะพ่อพี่ศักดิ์
อ๋อ ไหนไหนไหน
ครับ
ครับ
เค็ม
กินเหล้าขาวกินเหล้าขาวมันถึง ช้างมันโอ้ยมันไม่ไหว
ย่างเนื้อย่างเนื้อ
เขาบอกว่าปีใหม่อ่ะปีใหม่อ่ะเตรียมไว้เยอะๆเขาบอก
ผมหน่อย
อะไรนะ
ปีใหม่ อะไรนะงานแต่งอ่ะ งานดองอ่ะงานดองอ่ะ ดองใครนะ
อ๋อไอ้ของไอ้
ดองไอ้นะ
ของอาทิตย์นะ
อ่านั่นแหละ
ร้อยถุง ร้อยถุง
เดี๋ยวเอาชุดน้องไอ้เขียวไปให้น้อยกุ้นอ่ะ หน้าโตพอดีแหละ
เอาไอ้กุ้นเลยมา เอาไอ้กุ้นเลยมา
เอาไว้ทำพ่อไอ้กุ้นอ่ะ
ส่ง ให้อยู่ ตัวหนึ่ง 1,500แล้วว่า ยังมันยังไม่ถูกสเปคไง ที่ชอบทุบหลังแล้ว
เนี่ยผมว่าจะ
ชอบไก่เชิงเขาว่าไก่เชิง
ไปซื้อคืนเนี่ยไม่รู้เขาจะถ้าเกิดเขาขายแพงก็ไม่ ชาชา
หืม
ชาชา
ครับ
พอได้ไหมครับ
เอ๊ะ
ไม่มีเซนเตอร์หนีไว้เซนเตอร์ เซนเตอร์หนีอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ใส่ได้ว่าใบ ใบหม่อน
หมด
ใบหม่อนไง ใบหม่อนแต่กะหรี่
นี่ไม่เท่าไหร่ ถ้ามันนั่นดีๆนะจับเนี่ยมันจะเหนียวเลย
ยังไม่แก่
มันแก่นะมันเหมือนก็เรียกว่ามันตัวผู้ตัวเมีย
ยัง
อืม
มันจะเหนียวเลย ถ้ากลิ่นแรงตรงนั้น
เอาลองซดเลย คำใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆหน่อย
เอาที่สุกเลยนะ เลือดสดจริงๆ
อืม แดงแป๊ดเลย อืม นี่นะ เสือร้องไห้เหรอ ดีขมๆจ้ะ อืม
รู้ว่าชอบกินซื้อมาสักโล
เชฟ เชฟศักดิ์เชฟศักดิ์ ใส่สตอก็ลาบงัวครับพี่น้อง บรรยากาศวันหยุดครับวันนี้ กลับบ้านทุ่งนา กินอะไรเล็กๆน้อยๆครับ อยากกินซอยจุก็ไม่ได้กิน ใส่ก้อยเลยครับ แบบผม ย่างเสือร้องไห้ แจ่มสตอมที่เข้ากันหมดพี่น้อง มีน้ำซ่าเล็กๆน้อยๆเนาะ ไก่กำลังต้มอยู่ ใบมอนใบมอน
มีหลักฐานแล้ว
ฮะ
อืม
เอาอันนึง หมดแล้ว
เฮ้ย ไวเนาะ
มันไม่ใช่เป็นแบบไอ้เป็นเกาะไอ้นี่เขาเนาะ มันไม่แบบไอ้เกาะ ไอ้หมูกระทะป่ะ
ใช่ อืมไม่ใช่เอาไว้เออไม่ใช่ เป็นเชื้อเพลิง
ต้องหา นี่ไม่นึกนะ เนี่ย เอาปลายที่เอาไปเอาปลายอ่ะมันก็ได้กินง่าย ร้อนไหม ร้อนนะ ต้องร้อน
ต้องยกไปตรงนู้นแล้วแหละ
ฮะ
ต้องยกไปตรงนู้นแล้วแหละ
<laughs> แตกเลย ร้อนไปเอานิดนึง
เดือดแล้วนะ
เอาแซวใส่เลย
อ่า